สวัสดีค่ะทรายจาก Isuzu Metro Online จังหวัดนนทบุรีนะคะ
สวัสดีครับผมน้าหนุ่ยฮะจากทีมงาน Isuzu Metro Online นนทบุรีเหมือนกันครับ
อ่ะวันนี้นานๆทียามเย็น
มา
ยามเย็นบรรยากาศดีๆพี่หนุ่ย
โอ้ยวันนี้ก็
พี่หนุ่ยแอบหนีหนูไปไหนมาวันนี้
เยอะเลยวันนี้ทั้งส่งรถทั้งไปทำรถ
อ่าหนูเห็นว่าพี่หนุ่ยแอบเอารถไปทำมาสองคัน
ใช่
ด้านหลังของหนูนี่เองรุ่นอะไรบ้างคะรู้สึกจะเป็นสีขาวทั้งคู่เลย
ครับผม อ่าก็จะเป็นเกรด Z
ทั้งคู่
คันนี้คันนี้
อ่าคันนี้
คันนี้เกรด Z
อ่า
นะครับอันนี้ตัว M
ตัว M โอ้ยตัวท็อปตัว M ก็มาใช่ไหมคะ
นี่ตัว M เลยของเรา เห็นไหม
อ่ะ หนึ่งจุดเก้า ทั้งคู่ใช่ไหมคะ
เอ่อใช่ครับ
อ่ะอันนี้หนูถามพี่หนุ่ยนิดนึงค่ะเราจะหนูอยากรู้ว่าวันนี้แต่งหล่ออะไรบ้างคันนี้ก่อนดีกว่าเจ้าตัว M นี่เลยไอตัวตัว Z เลยเห็นเห็นเห็นฝาดำๆฉ่ำๆอย่างเงี้ยหนูสะดุดตามากเลยตัวนี้หล่อมาก
ตัว Z นะครับ นี่นะครับ เป็นไงแค่นี้ก็ยังหล่อแล้วแค่เปลี่ยนฝาอย่างเดียวเองยังไม่ต้องผุนยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องล้อแม็กนะครับไปดูฝากันก่อน
หนู อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
พี่หนุ่ยไปทำอะไรมาบ้างเจ้าคันนี้
นี่ครับให้ดูฝาก่อนเลยเป็นฝาของ เค เอ็ม Leasing เป็นของนากมลนะครับเป็นฝาคาร์บอนทรง
อืม
A ที่วัยรุ่นเขาชอบกันเอ้ยเนี่ยแหละ
อ๋อ วัยรุ่นทรงเอ
ทรง A ทรง A เป็นแบบไหน
โอ้ยวัยรุ่นทรงเออย่างนี้แล้วหนูจะให้พี่หนุ่ยเต้น TikTok ได้ไหมเนี่ยอืมอ่ะ
นี่ครับอันนี้เลย
อย่าเพิ่งเลยอ่ะพี่หนุ่ยเมื่อกี้ฝากระโปรงทรงเอแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพี่ไปเปลี่ยนรองเท้าเขาอะไรมาบ้าง
นี่อันนี้ก็จะเป็น ที อี สามเจ็ด หยอดขาวเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเห็นหยอดแดงตอนนี้ก็ทำมาเป็นหยอดขาวเป็นงานโปรแม็ก
เหมือนกันใช่ไหมคะอ่า
เหมือนกันใช่ครับอันนี้
และรัดด้วยยางอะไรคะพี่
ยางนะครับจะเป็นนิตโตสี่สองศูนย์ เอส ดี สองหกห้า หกสิบ สิบแปดครับ
พี่หนุ่ยคะแล้วช่วงล่างอะคะหนึบๆมีทำอะไรบ้างไหม
คันนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยจะบอกให้ทราบเลยคันนี้ปกติเป็นตัวยกสูง
อ่ะ
ยกสูงปุ๊บแหนบจะอยู่เหนือเพลานะครับแต่อันนี้ที่ไปทำทรงมาจะย้ายแหนบลงมาครับอยู่ใต้เพลาเห็นไหมครับตรงนี้แหนบจะอยู่ใต้เพลานะและเสริมการเกาะถนนคือทำโช้ค Profender มาครับสองจุดศูนย์
อืม
monotube
โอ
หนึ่ง้ชุดครับเปลี่ยนทั้งสี่ต้นเลย
สี่ต้นเลยนะคะขนาดนี้แล้ววันนี้เจ้าตัวนี้จัดทรงไปอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สเปคนี้นะครับ
ค่ะ
ยางจะ
เนี่ย
ยางนะครับสเปคสองหกห้า หกสิบ สิบแปดตัวนี้คือทำทรงไหนไม่ได้เลยถ้ามีการย้ายแหนบเนี่ยต้องจัดทรงหน้าหนึ่งหลังสองเท่านั้นครับ
ค่ะ โอ้โอเค
อืมตรงนี้บอกเลยว่าเป็นทรงยอดฮิตเน้นใช้งาน
อืม ไป
ต่อเลยนะครับ
ต่อเลยนะคะพี่หนุ่ยอ่ะแล้วเจ้าคันนี้ล่ะพี่ เอ๊ะหนูก็เห็นว่าเปลี่ยนรองเท้าเขาอีกแล้ว
อ๋อเหมือนกันนี่
เปลี่ยนรองเท้าเหมือนกันเจ้าตัวตัว M
นี่ครับ
นะคะ นี่
ให้สังเกตก่อนเลยตัว M มีเซ็นเซอร์นะครับนี่ตัวนี้เซ็นเซอร์
อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่จุด
อ๋อ ข้างหลังมีสี่จุด ข้างหน้าก็มีไหมคะพี่
ข้างหน้าก็มีสี่จุดเหมือนกันครับ
อ๋อ
นะเดี๋ยวพาไปชมข้างหน้าก่อน ให้ดูแวบๆนะครับว่าเป็นของอะไร ลายนี้เป็นแม็กของ Lenso ดี
โอ้ย
วัน เอฟ ซี นะตัวนี้เป็นตัวใหม่ใช่ครับ
ตัวใหม่ใช่ไหมคะพี่หนูก็ว่าทำไมสีมันสะดุดตาอย่างนี้คือพูดง่ายๆว่าขาวดำตัดกันเลยนะอ่า
ใช่
ดูดุดันขึ้นมาอีกทีนึง
ให้สังเกตที่โลโก้ Lenso นะครับเขียนไหมตัวนี้ก็คือจะเป็น
อืม
New Logo จะไม่มีเขียนว่า ดี วัน เอฟ ซี เลยนะให้จะเขียนตัวนี้เป็น New Logo เขียนว่า
อื
Lenso
ม
มาพร้อมกับตัวครอบดุม
เฮ้ยสวยอะพี่หนุ่ย
ของร้านนะ
อ๋อ
อันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะบอกว่าถ้าไปใส่แม็กชุดนี้จะมีดุมแถมให้เลยไม่ต้องซื้อ้นะครับ
โอ ไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ สวยสวยสวยอ่ะ แล้วตามด้วยรองเท้าเขาล่ะคะ ยางอะไรเอ่ย
ส่วนยางนะครับส่วนยางจะเป็นของ Toyo เอส ที สาม นะครับ
โอ้
ซึ่งปกติยางยี่ห้อนี้
อืม
ส่วนใหญ่จะไปใส่พวกรถ เอส ยู วี นะครับ
อืม
แต่ลูกค้าเหมือนกับว่าคือมันเป็นยางญี่ปุ่นแท้
อ่ะค่ะ
เนี่ยฮะลูกค้าเห็นว่าเออเขาเรียกว่าลายยางมันค่อนข้างสวย
อะไรอ่ะ เออแต่สวยจริงนะพี่ สวยนานๆทีเราจะเห็นเจ้าตัวนี้เนอะแล้วพร้อมแม็กตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ลูกค้าก็เลยเลือกเป็น
อ่า
Toyo เอส ที สาม
อุ้ยสวยจริงพี่สวยจริง
นะครับ
อ่า แล้วก็เจ้าคันนี้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่
คันนี้ก็รู้สึกว่า
ช่วงล่าง มีไหม
ทำโช้คเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับทำโช้คก็เมื่อสักครู่ที่ดูนั่นแหละก็เป็นโช้คนะครับจัดทรงมาคันนี้ก็เท่ากัน
เท่ากันใช่ไหมคะ
หน้าหนึ่งหลังสอง
อ
นะคืรับทรงเน้นใช้งานและเดี๋ยวคันนี้กำลังจะเอาขึ้นเจ้ากล่องของขวัญอีกแล้ว
ม อ้าวหุย
วันนี้ไปอีกแล้ว
ทำไมต้องหนีหนูอีกแล้วเนี่ย หนูยังไม่ทันได้ชมความหล่อของเจ้าละคันนี้เลย
เนี่ยยังเสียดายเลยคันนี้จริงๆแล้วมีทำมาสามคันเลย ดี วัน เอส แอล แต่ก็คือไอ้โทษครับ
อืม
ดี วัน เอฟ ซี สามคันเลยมีทั้งห้าก้านแล้วก็หกก้านตรงรุ่น
ค่ะ ไม่ทัน
ไม่ทันส่งหมดแล้ว
ทำเสร็จส่งหมดอ่า
ทำเซ็นส่งหมดแล้วนะครับ
นะคะ แล้วพี่หนุ่ยจัดโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้าบ้างช่วงนี้
โอ้โห โปรเหรอครับอย่างถ้าเป็นเกรด
ค่ะ
M รุ่นนี้นะครับแม็กยางจัดทรงตามนี้เลยนะแล้วก็มีโช้ค
ค่ะ
คันนี้ราคารถมันแสนไอ้ล้านกว่าใช่ไหม
อ่าหนึ่งหนึ่งเอ่อหนึ่งล้านเอ่อถ้าเป็นสีดำจะจะเอ่อสีสีปกติจะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันนะคะบวกเพิ่มอีกเจ็ดพันถ้าเป็นสีขาวมุก
สีดำอ่า อ่า อ่า นะครับ ใช่ ครับผมก็โปรโมชั่น
ค่ะ แสนห้าออกรถ
เยอะไปครับ
อ้าว
เยอะไป
อ้าวแสนห้ามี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 หลังกล้องบอกว่าแสนห้าพี่หนุ่ยไม่เอาเหรอแสนห้าหนูว่าหนูจะเก็บเงินสักแสนห้าเพื่อมาออกคันนี้
เยอะไป แสนห้าเยอะไป เก็บไว้ก่อนครับส่วนที่เหลือค่อยไปแต่งเพิ่มคันนี้โปรอยู่ที่
อ่ะเก็บไว้ก่อน อ๋อ
เก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อ๋อโอ้โหหนูมีเหลืออีกประมาณ
อ่ะตีสักกลมๆห้าหมื่น
ห้าห้าหมื่นอ่าหนูมีเหลืออีกห้าหมื่นกับอีกหนึ่งพันค่าน้ำมันไปแต่งรถเพิ่ม
อ่า ค่ะ หรือถ้าอีกห้าหมื่นเนี่ยก็ นี่ฝาดำอยากเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยน อาปิดท้ายอยากใส่เอาไปใส่เพิ่ม
อ๋อ่ เดี๋ยวแต่งหล่อได้เลย ใส่อุ้ยพออุ้ยยังเหลืออีกนะพี่ห้าหมื่นเหลือเหลือ
นี่ อันนี้ก็เก็บไปเที่ยว
เก็บไว้เที่ยวเหรอปีใหม่
ลูกค้าที่จะอ่าที่ต้องการจะออกรถมีงบแสนห้าผมไม่เอาครับเอาแค่
เออ
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ ส่วนที่เหลือเก็บไปเที่ยวครับ
เออ
นี่จบไปเลย
อ่ะงั้นอ่ะขอเบอร์หน่อยพี่หนุ่ย
ได้ครับถ้าสนใจสอบถามทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด เจ็ด เก้า เดี๋ยวน้าหนุ่ยจัดให้นะครับแล้วของทรายล่ะมีโปรไหม
อ๋อมีพี่มีเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นตัวไหนดีล่ะ
อ่า นี่เราอยากได้ฝาบางทีอยากได้ฝาเออ
เอาตัวนี้อยากได้ฝาอย่างนี้ใช่ไหม ตัวนี้นะคะพี่ทรายจบให้แบบนี้เลยอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
โอ้โห ใกล้เคียงกันเลยนะครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่เพราะอะไรคันนี้เป็นตัว
ตัวแซด
Z นะครับคันนู้นเกรด
ใช่ ตัวแซด
M เกียร์ออโต้
ห่างห่างกันห่างกัน
มีช่องว่างนิดเดียวเอง
ใช่
ถ้า ไม่ชอบเกียร์ออโต้ก็เป็นตัว Z ขยับมารุ่นนี้ก็ได้แต่รุ่นนี้ก็จะมีฝากระโปรงให้
ฝากระโปรงให้แม็กยาง
แม็กแบบนี้ ยางแบบนี้
ค่ะ
จัดทรงแต่เดี๋ยวโปรโมชั่นมาคุยกันอีกทีนึง
ค่ะ ว่าจะยังไงเพิ่มให้อะไรไง
ว่า อาจจะมีโช้คด้วย หรือขึ้นอยู่คราวนี้ขึ้นอยู่ความต้องการลูกค้าเพราะบางทีลูกค้า
อ่ะ ใช่ อาจจะไม่เอาโช้คแต่อยากเป็นของแต่งเพิ่มเติมอ่า
อ่า อย่างอื่นบางคนลูกค้าก็ได้ฝากระโปรงอย่างเดียวแต่โช้คยังไม่เปลี่ยนเอออันนี้ก็มีนะครับ
อ่า นะคะ
โอเค สายฝากเบอร์หน่อยสิ
อ่า โอเคเกือบลืมเลยอ่าถ้าของพี่ทรายนะคะเบอร์ศูนย์
อืม
เก้า สอง สาม ห้า เก้า สาม หก สี่ หกค่ะรับยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะคะถ้ายังไงก็ฝากน้าหนุ่ยกับพี่ทรายและก็ทีมงาน Isuzu Metro ทุกคนก็ยังมีเพิ่มอีกอีกนะก็จะมีพี่เจี๊ยบแล้วก็น้องอุ้มเพิ่มมาใหม่เนาะ
อืม นี่น้องอุ้มเพิ่งมาใหม่นะฮะ
มาใหม่
ถ้ายังไงก็
ก็ฝากน้องใหม่เราด้วยแล้วกัน
ฝากเข้าไปดูในเพจ Isuzu Metro Online ว่าชอบรุ่นไหนแคปหน้าจอมาแล้วทักถามได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่มีแอดมินคอยตอบนะ
เออ ใช่
นะครับลองดู
ก็ ก็จริงๆอ่ะเราอยากจะฟังเสียงลูกค้าคือลูกค้ายังไม่ออกรถ
อืม
อ่ายังไม่ออกรถหรืออะไรก็ให้ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรกลับมาเพราะว่ามันจะเป็นการคุยกันง่ายในการมากกว่าในการพิมพ์อ่ะพูดง่ายๆอ่าแล้วเราก็ต้องไปสัมภาษณ์ลูกค้าอีก
ใช่ ใช่เพราะเดี๋ยวแอดมินก็ต้องเอามาให้พวกผมแหละพวกผมก็จะ ทักคุยก็คือการคุยเป็นการที่ดีที่สุดครับเวลาพิมพ์อ่ะจะไม่เข้าใจนะครับพูดดีกว่า
เออ
นะฮะจะเข้าใจอย่างชัดเจนและตรงกันนะครับยังไงวันนี้
เดี๋ยวก่อนพี่หนุ่ย
ยังเหรอ
ยังหนูยังมา
เอา
อีซูซุเมโทรออนไลน์อ่ะไม่ไม่ถูกเลยพี่
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอ๋อบางคนยังไม่มามาไม่ถูกอืม
อ่าบางคนมาถึง มาถึงก็เข้ามาไม่ถึงเราอ่ะเพราะเราอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ
อ่ะพี่หนุ่ยบอกเส้นทางการมานิดนึงดีกว่า
เอ่อเส้นทางนะครับเราจะอยู่แถววงเวียนพระรามห้าครับทางที่อ่าถ้ามาทางตลิ่งชันก็จะเป็นทางที่แบบว่ามาจากสน.ตลิ่งชันขึ้นขึ้นสะพานโค้งเข้ามาเส้นราชพฤกษ์นะครับพอถึงเส้นราชพฤกษ์เสร็จปุ๊บก็จะมีสะพานสูงๆเขาเรียกสะพานสวนผักนะฮะข้ามสะพานสวนสวนผักลงมา เข้าซ้ายเลยเข้าเลนใน นะครับเลยที่กำลังก่อสร้างเซ็นทรัลใช่ไหมฮะเลยมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ประมาณเลยตรงนั้นมาน่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับให้สังเกตเลยครับด้านซ้ายจะเป็น
อ่ะ
ป้ายอีซูสีแดงๆโชว์อยู่เลยก่อนถึงวงเวียนนะครับ
มีที่เดียว มีที่เดียวค่ะเส้นนี้
มาตรงนี้ได้เลยแล้วจะได้เจอพวกเราทุกๆคน
แต่แต่เจอของเราเราจะต้องขับมาถึงป้อมยามเสร็จแล้วยังไงต่อพี่
อ่า แจ้งรปภนะครับมาหาทีม พี่ต้อมพี่หนุ่ยพี่ทรายพี่เจี๊ยบ ทีมออนไลน์นะครับต้องบอกอย่างนี้นะขอ เอ่อเขาเรียกว่าขอไอ้นี่เลยขอแบบตรงๆเลยต้องบอกแบบนี้นะครับทางรปภก็จะบอกให้ลูกค้าเข้ามาหาเรา เพราะบางทีคือ มันมีแยกกันสองส่วนนะอืมแต่เราคือเราขายออนไลน์
อ่าใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือ
นั่งตอบหน้าเพจนั่งตอบคือพูดง่ายๆดูในคลิป
อ่า
ดูดูหน้าเพจดูใน inbox ก็คือทีมเราทำ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจะไม่ได้รับหน้าร้านก็เลยเหมือนกับว่าเราต้องบอก ให้ลูกค้าชัดเจนนิดนึงว่ามาหาพวกเรานะครับ
ระบุนิดนึงใช่ แล้วก็ค่ะหรือไม่บางทีไม่เจอรปภ
อืม
ขับตรงเข้ามาด้านในสุดเลยมาสุดซอยเลยค่ะจะเห็นป้ายอีซูซุเมโทร
ป้ายอีซูเมโทรออนไลน์ครับ
ออนไลน์ตรงนี้เรา
อยู่ด้านหลัง
เราจะเป็นห้องกระจก
ใช่เป็นออฟฟิศออฟฟิศน่านั่งมาก
ใสๆ เข้ามา
มีเครื่องดื่มอาหารว่างผลไม้นี่
นี่ บางวันบางวันวัน
มี บางวันนี่ถ้ามาช่วงพักเบรกก่อนเที่ยงมาทานข้าวด้วยกัน
บาง บางวันบางวันวันสองวันนี้ที่ผ่านมาเราทำก๋วยเตี๋ยว
อืม นี่ครับ
ก็ลูกค้ามาเยี่ยมเยียนเราเราก็ได้ติด
ก็ ทานเลยก็คือเราใช่
ติดไม้ติดมือฝากกันไปด้วย
ถ้าสนใจอยากมาทานที่นี่หรือเที่ยงเที่ยงผ่านมาตรงนี้เข้ามาเลยครับ
แวะเข้ามาค่ะแวะเข้ามานะคะ
อ่า
หรืออยากจะดูรถมาชมรถของเราก็จะเป็นสต็อกรถที่ใหญ่ที่สุดจะบอกว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลก็ได้
ใช่ ที่บอกว่าคืออยากให้มาตรงนี้หนึ่งเลยเราเป็นสต็อกรถเข้ามาเหอะฮะรถทุกรุ่นที่รถทุกรุ่นที่อยากเห็นเห็นในนี้แน่นอน
นี่
นะเดี๋ยวให้ถ่ายดูสต็อกอีกทีแล้วกัน
อ่า
โอเคนะครับ
อ่าเอาละเราเริ่มมืดมืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ค่อยเห็น
อ่า เดี๋ยวเอารถขึ้นไม่ทันนะเนี่ย
ใช่ใช่อ่ะพรุ่งนี้พี่หนุ่ยไปที่ไหนกันคะ
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้รู้สึกว่าเป็นของลูกค้าพี่เจี๊ยบไม่แน่ใจว่า
สมุทรปราการไหม
บางสมัคร
น่าน่าจะเลยไปอีกนะ
อืม
เลยไปเข้าจังหวัดอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวใครดูเดี๋ยวใครดูกัน
เดี๋ยวค่อยดูกัน เดี๋ยวค่อยตามไปดูกัน แล้วสรุปเราไม่คุยกันหรือไงเนี่ยอ่ะเอางี้ละกัน จบคลิปนี้ละกันได้ไงวันนี้ทรายแล้วก็พี่หนุ่ยขอฝากทีมงานเล็กๆนี่ค่ะ
ใช่ครับฝากไว้นิดนึงนะครับขอให้ได้โทรมาได้คุยก็ดีใจแล้ว
อยากได้ยินเสียงลูกค้า
<laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวจากลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ
นะคะค่ะ